สวัสดีค่ะ ช่องพี่พิมพ์สตอรี่นะคะ วันนี้มายืนอยู่หน้าวัดนะคะ หน้าวัด ยืนอยู่หน้าวัดสะพานข้ามไปข้ามไปแล้วก็ อันนี้น้องเขาก็มาทำต้นไม้อยู่หน้าบ้านค่ะ ซ่อมผ้าเขาเรียกแวะให้เอาผ้าไปทำนะ ซ่อมผ้า มันติดถนน <coughs> มันติดเป็นฟ้าประทานพรนะคะ น้องเขาก็ ตัดออก ทางเข้าวัดค่ะเป็นถนนนะคะ เป็นถนน ตรงนี้มันจะทางโค้ง มันออกไปถนนใหญ่นะคะ ออกไปถนนใหญ่ พิมพ์ก็มา มันก็ครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนนะคะในยามนี้ บอกว่าต้นไม้อะเอาไว้โคนนี้ ไว้โคนนี้ บอกน้องเขา น้องเขาลืม เอาไว้โคนต้นไม้ อย่าไปทิ้ง เศษใบไม้นะไว้โคนต้นไม้ อย่าไว้โคนมันนั่นแหละ เอ๊ะ มันเป็นปุ๋ยเถียงอีกแล้ว ดุน้องเขา มันเป็นปุ๋ยนะไว้โคนต้นไม้อะ หมกไป น้องเขาตัดต้นไม้นะ ฟ้าประทานพร มีเจ้าบ่าว กับน้องหมาของน้องเขาเลี้ยงไว้ โน่ทำอะไร อะ ไม่ได้ไปไหนเหรอ ไอ้นี่ตายไปไงอ่ะ ชบาน่ะ ตายป่ะ
ตายมันเอาน้ำไม่ดีไปลดก็เลยตายไม่ได้ ดอกมัน
ดอกมันสวย ชบาเขามีชบาอยู่ต้นตรงนี้นะคะ ตายไปแล้วชบาสีส้มซ้อนค่ะเนี่ยท่านะเมื่อก่อนพี่พิมพ์ก็เดินลัดตรงเนี้ยนะ
ต้นไม้อื่นไม่ตาย
ค่ะ
ตาย
มันนานแล้วมันคงจะตายชบาตุยเขาตุย นี่ค่ะทางสาธารณะนะคะเนี่ย ดั้งเดิมเขาจะเดินกันนะคะเนี่ย เดินไปวัดพิมพ์ก็เดินลัดเมื่อก่อนบ้านจะอยู่ด้านนู้นนะคะบ้านเก่า ก็จะเดินลัดเข้ามาตรงเนี้ย ริมคลองเนี่ยมาทะลุวัดนะคะ จำได้ยามเด็กเนาะคะ
ยายบอกไปปลูกตรง
มาทะลุวัด <laughs> มาทะลุวัด นี่ค่ะ ริมคลองนะคะริมแม่น้ำ นี่ค่ะ ชุมชนจะหนาแน่นนะคะ ชุมชนหนาแน่นลพบุรีนะคะแม่น้ำลพบุรีค่ะอันเนี้ยปักปอดเต็มเลยเขาระบายน้ำไปแล้วแห้งลงไปบ้างแล้วนะคะทุกท่าน จะแห้งลงไปอันนี้จะริมแม่น้ำ ริมแม่น้ำนะคะ ริมแม่น้ำที่ว่าชุมชนอยู่กันหนาแน่นเลยนะคะ อยู่กันหนาแน่น ยอน่าจะไม่ได้ทำนะบ้านนี้ ชุมชนหนาแน่นเนี่ยเลาะไปผ่านไปเป็นทางสาธารณะนะคะ ที่ว่าผ่านไปมาได้เนี่ยเลาะหน้าบ้านของคนเนี้ยไป เลาะไปนู่นมันจะมีทางนะคะ น้องเขาก็ง่วน ฝากซื้อพระเจ้าค่ะ น้องเขาฝากซื้อพระเจ้า นี่ค่ะวิว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพายุเข้าอะจ้ะ นู่นค่ะวิว เก่าๆเนี่ยนะคะที่ว่า แม่น้ำลดลงไปเยอะเลยนะคะ น้ำลงไปเยอะเลยค่ะ น้ำลงไปเยอะเลยค่ะเนี่ยค่ะ หน้าวัดนะคะพี่พิมพ์ก็มาอยู่ตรงหน้าวัด เดิมๆนะคะทิวทัศน์เดิมๆ เป็นหน้าวัดนะคะ ทาง จอดรถขวางเขา ทักทายกันค่ะ ก็เช้าก็ส่งนักเรียนกันบ้างอะไรบ้าง ส่งนักเรียนบ้างอะไรบ้างก็ ต้นโพต้นใหญ่นะคะเนี่ย ต้นโพต้นใหญ่มีมานานแล้วนะคะ เขาก็จะ มีคน บุคลากรนะคะ ช่วยกันล้านออกมั่งอะเพราะว่าเขาสูง เวลายามฟ้าฝนมันจะอันตรายนะคะ นี่คือวัดทองแท่งนิสยารามนะคะทุกท่าน พี่พิมพ์ก็พามาเดิน แวะ รับงานจากน้องเขานะคะ พี่พิมพ์ก็ขอลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ให้เป็นกำลังใจให้พี่พิมพ์ นี่ค่ะทางเดินนะคะ ที่ว่า ผ่านกันได้ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ที่ตามให้กำลังใจพี่พิมพ์ ค่ะ ก็สัญจรไปมาผ่านที่ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นก็จะมาข้ามสะพานเนี่ยค่ะสัญจรไปมานะคะทุกท่าน